นี่นะดูดีนะ
ออมรู้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เป็นไงคะ
ออมรู้ดูสายตาออมรู้
ออมรู้ปะ
พี่หลิงก็ทำเป็น มันง่ายมากเลยออม
อ่ะหลิงเล่นสิ
หลิงเล่นให้น้อง
เอาเสียงด้วยนะ เอาเสียงเอฟเฟกต์เลย
ลืมไปแล้วอ่ะ
นี่นะ
มีนะแต่ขายคือไอ้นี่ด้วยตะเกียงล่ออยู่ให้มันแปะแปะแปะ
ไม่หนุกเลยอะ
คือนิ้วฉันมันชัดไง
ไหนออมรู้ยัง เอาลงไปลึกๆหน่อยก็ได้
ต้องทำอะไรอ่ะ
ถ้าคุณงงคุณจะเจอคนที่งงกว่า ถ้าคุณเจอคนที่งงแล้ว
ไม่ใช่มันเหนือไปนั้น
บอกไปเร็วๆอะไรเนี่ย
อ่ะเอาดู